เอามาให้แม่ป้าดอกไม้เอามาให้บางหันแบ๊ะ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 มา
เห็นกับเขา
เออ อันนี้หนึ่งไว้แต่เมื่อคืนนี่ นั่น
เอาถุงกัน
ถุงก็อยู่ข้างนั่นแหละ
เจ้ากินเขาไป
ก็บ่เร็วขวบข่อยก็พู้นแล้วสี่โมงห้าโมงสามโมง
ถ้าได้อยากกันเดี๋ยวนี้มันเศร้าอยู่
สามโมงสี่โมง
มันเศร้าโพด
ไปหนึ่งไว้เอาเจ้าเอาไปอุ่นไหมก็ได้เอา
แล้วท่านได้มีผู้ลูกจักคน
เออ
พอกับท่านได้ลูกโน่นนี่มันเขาสอบ
อืม
เปลี่ยนกัน
เออ
เดี๋ยวจังสิไปหาครู
อืมเอาเอาไปจักสามหมก
เอาเจ้าเอาไว้หลายบ่
มอนี่แล้ว
อิ่มบ่
นี่สามสี่หมกนี่
เจ้าอิ่มบ่
แสดงว่าพยากาศเราเอาไปไว้แล้วคอยบอกให้พยากาศเราเอาไป เอาไปอุ่นนี่ก็ได้ หนึ่งเข่าอยู่นี่
อันเนี้ยนี่ที่แม่เฮ็ดนี่เด้อันแบบนี้
บ่อันนั้นน้องแม่เอามาให้แม่เลยซิมแต่เมื่อคืนนี่
อันนี้มันหมกต่างหาก
อืม
อ่านบ่รสชาติ
มัน มันเอ็ม
มันเอ็มเด้
<laughs> มันเอ็ม ของข่อยบ่เอ็มดอกของข่อยสิ
ตำบักหุ่งเขาคือย่อมาแซ่บเมื่อคืน
คันผู้ คันผู้กินคันผู้กินนัวกะสิ
เมื่อคืนน้องเมฆตำหุ่งเขาก็ว่าแซ่
คัน
เอาตำมะฮุ่งแซ่บตัวน้องเม
บแซ่บ
คันผู้สินัวก็อีกนิดนึงคันผู้บ่นัวก็พอดี
ย์ น้องเมย์ น้องเมย์มันตำมะฮุ่งแซ่บ
เออ หมกปลาอิ่วพะนะหมกปลาอิ่วแต่สิพูดละหมกก็ให้ทางไปหมกหนึ่ง
ไก่ไปสั่ง
เออ ก็
โอ้ยตั้งห้องให้ดารา
กันห้องให้ดาราหมองอาบน้ำโอ้หมองอันหมองแต่งหมองแต่งโต
แต่งตัว
ให้มันเสร็จก่อนจังว่ากันว่าประมาณใด <laughs> เฮ็ดไป อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆยามมันแล้วจังมาเบิ่งใหม่อีกเที่ยหนึ่ง
เหลือเหลือซ้ำนี่บ่จ้ะ
อืม
อันนี้อันนี้เฮ็ดอีก อ๋อเอาเอาสำเร็จมาเลยบ่
บรรยากาศเจ้าอุ่นอีกบ่อุ่นอุ่นอีกจักหน่อยบ่ นี่ อุ่นอุ่นอีกจักหน่อยเพราะว่าหมกหมกที่เอาออกเมื่อคืนนี่หัวแต่เอามาใส่ เออ เจ้าเอาไปไว้แล้วมันบ่
ใส่น้ำมูกคุณ
เออเอาคือบ่ไปเผื่อ ไปทำมื้อรุ่นแช่ตู้ไว้มื้อรุ่นมาอุ่นกินเอาไปจักหมกสองหมกเอาไปอีกจักสองหมก เอาไปแช่ตู้ไว้ เออมื้อนี้ก็กินผู้ละหมกเท่านั้นละอาสิลุงตู่หมกหนึ่งก็สิแม่หมกหนึ่ง แขกรอด ข้าหวดไว้หั่น
จะได้หมานบ่ว่านหรือว่า
ให้ลำพันไปสองหมกเอ้า อันนี้เอาเข่าออกแล้วนี่เอาใส่นี่น้ำ อินเจเนียร์กาด ผู้เกลงผู้เกลง
โอ้ทำไมกลัวบ่เคยนอนนะ
<laughs> อินเจเนียร์กาดผู้เก่งเด้อพี่น้อง <laughs> เก่งหยังจังว่ากัน อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เอามาให้พะนะเพิ่นว่าแกงหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บว่าซั่น เพิ่นเอามาให้น้องไผ่พะนะกับตุ่มมันต้มผักกะแยงว่าซั่นเพิ่นว่าเอามาให้น้องไผ่แซ่บหลายเพิ่นว่า
ของอันนี้ของอูจะได้หลายบ่ อันนั้นก็บ่ยอมกลับเด้อโอ้
ตัดแผง
วาย
หลาย
ตัดแผงตัดหยังมันออกเลย
เขามันไงเขามันเขาได้เขากับมัน
อืมผู้ใดก็มันตัวหาปลาแต่แม่ไปเบิ่งเขาแม่ก็มันนำเขาเนาะ <laughs> แล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมเด้ เฮ็ดคลิปได้จักคลิปบุบ่ทันได้ลงหมดอยู่เป็นบ่ลุงตู่
เขาได้เขาก็มัน อำนาจท่านได้ลูกอยู่
เลยเมื่อไหร่เขาก็แม่น่ะครับ
ติ
เมื่อคืนกลับจากโมงลุงตู่กลับก่อนเขาเถอะ
ห่วยบ่แม่นตีหนึ่งตีสองบ่ครับ
เพิ่นกลับคืนไปเพิ่นก็ไปหาเขากินนำเขาตอนดึกกันนี่
บ่ลุงตู่ไปต่อเถอะ
ไป
แต่มาเฮ็ดส่งพ่อใหญ่แล้วก็ไปอีก
ไปรอบดึกกันแล้ว
ตีหนึ่งตีสองพุ่นน่ะ
อืม
ตีใดผู้ฉันบ่รู้เรื่องเลยมาตอนใด
กับอันคุณนายหน่อยเพิ่นพากันไปลั่วกันกินอยู่หั่นตั่ว <laughs> ก็ม่วนเดะล่ะ
เฮ็ดร้านแล้วก็ดีมาก
<laughs> ม่วนเดะล่ะกินกันแต่แม่ก็ยังม่วนนำเขาบ่ได้กินนำเขา <laughs> ไปถ่ายคลิปเสย
พยาบาลนั่งจอนเขาเอาปลาใหญ่ขึ้นเจ้าของเมื่อย
เออ ถ้าไปรุ่นถ่ายคลิปบัดนี้อันนางติ๋มเพิ่นก็โอ๊ยตั้งแต่เช้าจนว่าฮอดดึก
ลงบ่ได้
มันฮอดดึกปานใดบุมันเมื่อเมื่อคืนนี่
เราก็บ่หนีแม่นบ่
เราบ่หนีเราบ่หนี
ขายได้ สองพัน กว่าพะนะ
ป้า
เทิงตึกสะดุ้งแหมปลาขาวแหม
บ่แต่ว่าเราหาปลาดีดีได้กิน
เนี่ย มันก็เป็นตามันได้เอาลงคราวเดียว
อืม
เอาลงแล้วก็โจมขึ้นแล้วก็โด่งเด้งโด่งเด้งตักเอา เอาลงแล้วก็โจมขึ้นตักเอาแหม
นั่นไปแล้วติมุเจ้าออกไปแล้วบ่ เขาเจ้าประจำการแล้วครับ
<coughs> มันเป็น เออ มันเป็นตามันไปโลดไปยกสะดุ้งนี่แฮ่งเป็นตาได้ดี
มวนเนี่ยเนาะ
เว้ยมันได้เงิน สองพัน กว่าพุ่นน่ะนางติ๋ม
อันเช้านี่ก็แม่ลำไยก็ไป
ผู้ซื้อมาซื้อขายสามโลร้อยเนี่ย
ขายหลายอยู่ไป
สามโลร้อยบ่
สามโลร้อยเฮ็ดปลาไม่ใช่ไม่ใช่สามเจ้าสั่งบ่เฮ็ดปลาแดกแท้
เราบอกโอ้เราคั่วบอกโอ้เขาบอกว่าเอ็ดหาไปแล้ว
เออ
บอกโอ้ละหาคั่วจนเหย้า
เออนั่นแหล้วมีเฮ็ดไว้เป็นตัวปลาแดกเอาไว้แต่ขายบวงปลาแดกกันน่ะ
คั่วจนเหย้ายังว่าคั่วจังซี่ล่ะคั่วแบบลุงตู่นี่ล่ะ
เออ นี่แหล้ว
อันนี้มันแบบอันยากเพราะว่ามันแช่เย็นมันแช่เย็นนะ
มันตาย เออขันคั่วใหม่ๆมันเร็วอยู่เนาะ
อืม
ใหม่ๆมันได้
เก็บมันออกยาก
อืม
อันนี้ก็แสดงว่าพากันเอาเตายกไปพูดเลยติลุงตู่
แม่น
ย่างทาง
เอาเตาเอาหม้อลุงตู่แล้วมาเอาหม้อไป
โอ้ตำบักหุ่งกันอยู่หั่นเลย
เออ
แม่นครับหม้อโคกไปเลย
เอาหม้อไผหม้อข้อยติ
บ่หม้อลุงตู่ครับ
ติว่าแม่นเอาหม้อข้อยไป เอามาบ่
เตาข่อยแมันบ่
เตาเนี่ยบ่ฮู้ของผู้ใด
เตาข่อยเตาข่อยข่อยหูอยู่ผัวขันผัวข่อยอยู่บ่ยาก
เมื่อ
<laughs>
หมดทุกอย่าง
เออ
อืมทั้งปลั๊กไฟทั้งไฟ
ฝ่ายแผนกบริการ
เออ
ผัวข่อยเราเป็นคน
<laughs> แต่ว่าบอกให้ตึกแหบ่ตึกว่ะ
บ่
ยิ้มอย่างเดียว
ตึกบ่เป็น
เราเป็นแผนกบริการ
ตึกแหบ่เป็น
อืม
<laughs> เขาไปรุ่นแขกหลอดรุ่นหนุ่มโจรุ่นผู้ใหญ่บ้านตึกแหบัดนี้มันก็ม่วนกันตัวถ่ายคลิปบัดนี้
น้องโจเขามาได้เมื่อคืนนี่ครับ เสียนนท์ก็โอ้ควานไงเก่งเลย
เออเสี่ยนนท์ก็ไปตึกนำเขาบัดนี้
คนละหุ่น
โอ้พากันไปเด้งไปเด้าอยู่หั่น <laughs> ก็ม่วนตัวเนาะ
ลุงโจว่าคุณแม่เมื่อไหร่บอกโอ้เมื่อแล้วหาลุงโจโอ้ลุงโจว่า
เออ ถ้าหนุ่มโจบ่มาจักเที่ยเนาะ
ค่าออดิชั่นมันว่า
เออ แม่ก็
บ่ทั้งนั้นก็ฟ้าวเพราะทั้งนั้นฟ้าวน้ำหมู่ได้เห็นหลายหมู่หลาย
เออ เออ แม่ก็มันนี่ แม่ก็ฟ้าวมาหมก หมกปลานี่ดี ย้านปลาเน่า พู้นน่ะสะดุ้งเด้นั่น
มันไปยกกระดุม
หมู่เขาเฮ็ดอยู่ทางพู้นเขาก็เฮ็ดได้ทางฝายน้ำล้นพู้นน่ะ มันสิไปพู้นเด้บัดนี้น้ำ
แต่ว่ามันมาเรื่อยๆ
อืม
มันมาเรื่อยๆ
เห็นบ่ปีนั้นหนุ่มโจแบก ว่ามันส่ำถังนี่ตัวโตบักใหญ่นั่น
ปลา
มันตึกอะ เออ หลายปีแล้วเว้าใหม่คือใหม่ดอก มันห้าวได้โตบักใหญ่ปลาจีนปลาอีสก
คือบ่เห็นปากกา
ปากกาบ่มีมีอยู่โตสองโตแล้วอยู่หั่น
ปลาสลิดก็เห็นอยู่สามสี่ตัวแล้วมั้งวัน
อืม
อืม
เรามาที่ปลา
ส่วนมากมีแต่ปลาขาวน้อยมันแพร่ดี
ปลากดปลาอะไรอยู่ปลาอะไร
อืม
พอปากกาปากการอบนี้บ่เห็น
ปลากดปลากะแยง
ปลากาไปถึงเลย
สุเทียสุเทียไอ้ของได้สิได้ดี
เออ
ปากกาน่ะ รอบนี้บ่เห็นมีแต่ปลาขาว
แต่ตองกับบ่เป็นได้หลายอยู่ติทั้งขายไปนำ
โอ้แต่ต้องขายหลายรอบเลย
ตึกไปนำขายไปนำสิได้เงินหลายบาทอยู่แหละ
จะได้เอาถังส่งไปให้แซ่ป่า
เออ ผู้เขาถนัดเนาะ
โอ้มีไง
โอ้ไปอีกแล
หลายรอบเลย้
ว
โอ้เขาเจ้ามันเขาเจ้า
หลายรอบแล้ว
โอ้ขันปลาซิวแก้วเอามาให้นะเด้อขันปลาซิวแก้วสิเฮ็ดปลาแดกน้อย
หรือว่าประท่านครับที่เขาจองนี่เมื่อ
ปลาแดกน้อยปลาแดกบอกเราอยู่ขันได้เอามาให้คุณนายแม่นะ อ่าได้เท่าไรก็เอาเบิดละสิเอามาเฮ็ดปลาแดกน้อยใส่กระปุกไว้ถ้าจำมันได้กินเร็วเด้ สิบมื้อสิบห้ามื้อได้กิน ปลาแดกน้อย
อากาศจะได้ไข่ป่าจะก็บ่ค่อยเห็นมีไข่ในป่านั่นแหละ
อืมคันโตมีไข่ก็จังเอาโตบ่มีไข่ก็บ่เอาละ
เขาสิเฮ็ดความไข่ปลา
อืม
เอาปลาใหญ่ได้บ่ไข่ปลาใหญ่น้ำติตูนี่
อืม เออ ได้เบิดละ
ปุกบักใหญ่เลย
อืมได้ โอ้
ป้าหน่อยเดี๋ยวป้าหน่อยท่านตื่น
อ๋อครับ ลืมแล้วครับที่บ้าน
อืม
นี่ล้างถ้วยล้างชาม
บ่ได้เฮ็ดแนวกินดอกมื้อนี้ให้ลุงตู่คั่วปลาอย่างเดียว เพราะว่าหมกปลาซิวแล้ว <laughs> หมกปลาซิวไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเข้ามาคุณนายแม่เข้ามาตอน
มื้อนี้คุณนายแม่ออกไปบ่นี่
ค่ำๆเดี๋ยวก็สิออกไปเฮ็ดคลิปคือเก่าละจักหน่อยอาบน้ำอาบในก่อน
คือฝนบอกคุณนายว่าฝนสิมาเลย
เออพอดีกับลุงตู่คุณลุงตู่คั่วปลาแล้วพอดีละเฮ็ดปลาแดกปลาดากแล้วเรียบร้อยก่อนจังออกไป
โอ้ จะแล้วง่ายบ่ล่ะคุณแม่ครับ
อืม เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เออบ่มีเวียกดอกคั่วไป อืม ผู้เก่ง
แต่ว่าปีนี้มาเร็วเด้ทุกปี
หืม
เนาะ
ทุกปีว่าท่านได้มาเด้
ทุกปีเขามันสูงเลยว่า
ว่าท่านได้มาป่านนี้อันนี้มาเร็วปีนี้มาเร็วกว่าเก่าทุกปีนั่น
เออ อืมเออ เออ
หมู่เจ้าไปล่ำแล้วบ่แม่นสิคือจังไดคือท่านได้ปิดฤดูกาลน้ำท่วมอยู่เฮีย
โอ้บักโอ้ไปตึกรอใดตึกรอผู้นี่ติสะพานบ่
มื้อนี้มันไปพุ่น มัน
สะพานบ่
บ่มื้อนี้มันไปมื้อวานน่ะมันขึ้นไปพุ่นอันทางบ้านน่ะน้องกุ้งเขาเอิ้นอีหยังทางนั้น
บาไงออกหลายก็ปลา
ห่วยบ่
ห้วยทางฝากเขาเอิ้นหยังหม่องด้านด้านน้ำทางพุ่นเลยแหมฝายบอกเออนั่นล่ะนั่นล่ะทางพุ่นมันไปพุ่น
ฝายฝายบ่
ฝายอยู่ทางพี่ฝายน้ำล้น
มันว่า เออมันว่าทางนี้บ่ค่อยถึงแล้วพะนะ
ทางพุ่นเป็นห่วย
มันได้ไปพุ่น
อืม
หากินแล้วมัน
ปลาไงสิออกจากสา
เอ
มันมันคือหยัง้
บ่หลาย
ยพี่น้อง
เนาะ
ฟ้าฝนมาคนกะหาวปลากะหาวคือกันโอ้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดบาดบึ้มผู้ใดก็ได้หลายปลาก็ได้ โอ้ยโพดแล้วโพดแล้วโพด